คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าครับที่กำลังเหงาอยู่ หรืออาจจะมีความเหงาแต่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่าครับ วันนี้จะชวนมาสำรวจความเหงากันนะครับ และวิธีการแก้วิธีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ทำให้เราช่วยลดช่องว่างของความเหงาได้มากขึ้นครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Creative Talk ด้วยนะครับ มีรายงานฉบับหนึ่งครับ พบว่าประชากรไทยเนี่ยมีความเหงา หรือเคยผ่านประสบการณ์ความเหงามากกว่า 40% เลยทีเดียวนะครับในประชากรไทยทั้งหมด แต่นักจิตวิทยาและก็นักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าความเหงาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น near universal experience เป็นประสบการณ์ที่ทุกคนต้องเคยเจอแน่นอน จากที่เราค่อยๆเติบโตมา เราดูเหมือนจะมีเพื่อนเยอะขึ้น จนถึงจุดหนึ่งเพื่อนเราอาจจะน้อยลงหรือเปล่า หรือไปทำงานเนี่ยเจอผู้คนมากมายเลยครับ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้คอนเนคกับใครได้มากมายขนาดนั้น ความเหงาอาจจะฆ่าเราได้เลยทีเดียวนะครับ มีงานวิจัยเก็บรวบรวมกันมาจำนวนมากนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ ผลปรากฏว่าอัตราการเสียชีวิตที่เกิดจากความเหงาเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับการที่สูบบุหรี่เรื้อรังเป็นระยะเวลายาวนานเลยทีเดียว แต่เราจะมีวิธีการจัดการความเหงานั้นอย่างไรนะครับ วันนี้มีข้อแนะนำประมาณ 4 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่ 1 คืออย่าคิดไปเองนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีกระบวนการทางความคิดที่เรียกว่า the liking gap ก็คือเรามักจะคิดว่าคนอื่นไม่ชอบเราเท่าไหร่ แต่ในความเป็นจริงถ้าลองไปถามดูดีๆครับ คนอื่นรอบตัวเราอ่ะ ไม่ได้ไม่ชอบเราขนาดนั้น ซึ่งวิธีการง่ายๆในการเข้าไปเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นเพื่อลดความเหงาเนี่ยคือไม่ต้องคิดไปเองครับ เข้าไป connect กับคนที่คุณกำลังคิดว่าเขาอาจจะไม่ชอบคุณอยู่ก็ได้ พอเข้าไปพูดคุยหาจุดเชื่อมโยงกันได้ครับ ก็อาจจะได้เพื่อนที่ดีมาอีกสักคนหนึ่งลดความเหงาได้แน่นอนครับ อย่างที่2ครับลองไปทำในกิจกรรมที่เพื่อนๆชื่นชอบไปหากลุ่มกิจกรรมยามว่างต่างๆที่ชอบร่วมกันครับ ก็อาจจะเป็น option หนึ่งที่ดีในการไปหาเพื่อนที่มีไลฟ์สไตล์มีความคิดคล้ายๆกันก็ได้นะครับ ข้อที่3นะครับคือการทำให้คนอื่นรู้สึกมีความสำคัญครับ แน่นอนทุกคนต้องอยากเป็นคนสำคัญในชีวิตใครเสมอ บางทีเขาอาจจะไม่รู้นะ ลองไปทบทวนดูครับว่าคนรอบตัวของเราเนี่ยที่เหมือนจะสนิทกันแต่ว่าอาจจะยังสนิทได้มากกว่านี้ทำให้เขารู้สึกเห็นถึงความสำคัญตรงนั้น เขาจะรู้สึกดีกับเรา แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันใกล้ชิดกันมากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับ คือการขอความช่วยเหลือกับคนรอบตัวเราบ้างนะครับ ในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยแน่นอนเราอยากจะใช้ชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบที่ไม่อยากจะไปพึ่งพาคนอื่นมากขนาดนั้น ฉันจะต้องจัดการรับมือกับปัญหาชีวิตฉันได้ นี่คือ mindset ของการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีครับ แต่ในมุมหนึ่งคือการที่เราเนี่ยบางครั้งหาคนที่เราไประบายปัญหา หรือไปบอกเขาว่าเราต้องการความช่วยเหลืออะไร เมื่อทำอย่างนี้ครับ ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้ ความเหงาเป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ แต่ใครก็ตามที่เจออยู่สามารถที่จะแก้ได้ด้วย 4 วิธีง่ายๆเหล่านี้นะครับ ลองเลือกไปใช้สักหนึ่งวิธีนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆใช้วิธีไหนอยู่ หรือชอบวิธีไหนที่สุด ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ